สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ วิธีการนำข้อมูลจากคอมนะคะ ไปยังกล้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ Dadi รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเปิด Excel ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ค่าพิกัดนะคะ จะมีค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ แล้วก็จะมีชื่อพิกัดนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ไฟล์แล้วก็บันทึก เราจะเลือกไว้ที่ Desktop นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วเลือกนามสกุลนะคะ เป็น ซี เอส วี comma ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ กดบันทึกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ เช็คพอร์ตคอมนะคะ โดยการกดไปที่ My Com นะคะ คลิกขวาเลือก Manage นะคะ จากนั้นกดไปที่ Device Manage ค่ะ ไปที่พอร์ตนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีอของเราจะเป็นคอมสามนะคะ คลิกนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Port Setting ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราจำข้อมูลตรงนี้ไว้นะคะ ค่ะ บิตของเรานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ Data bit จะอยู่ที่ แปด ค่ะ Parity นะคะจะอยู่ที่ None นะคะ Stop bit จะอยู่ที่ หนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ ต่อไปนะคะให้เราไปที่โปรแกรม COME นะคะ ตรงนี้นะคะ Series Select นะคะ ให้เลือกเป็น N Series นะคะ Coordinate Form นะคะ ให้เลือกเป็น เอ็น อี แซด ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ ค่ะ เมื่อขึ้นหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราไปที่ Connect ค่ะ กด Set นะคะ เพื่อดูคอมพอร์ตคอมนะคะ ที่เราตั้งไว้นะคะ ว่าตรงกับพอร์ตคอมหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก Open นะคะ เลือกไฟล์ที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดไปที่ Send นะคะ เพื่อทำการนำข้อมูลจากคอมนะคะ ไปกล้องค่ะ เมื่อมาหน้าจอกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่เมนูค่ะ จากนั้นนะคะ เลือก เอฟ สาม นะคะ Memory นะคะ กดไปที่ เอฟ สี่ นะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ เลือก เอฟ สอง นะคะ Communication ค่ะ เอฟ สอง นะคะ Receive ค่ะ ให้เรานะคะตั้งชื่อไฟล์นะคะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ ตัวนี้กำลังรอข้อมูลจากคอมนะคะ ลงกล้องค่ะ ตัวนี้ก็คือข้อมูลจากคอมนะคะ ลงจากลงในกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราต้องถ้าเราต้องการจะเช็คนะคะ ว่าข้อมูลจากคอมนะคะ ได้ลงกล้องหรือไม่นะคะ ให้กด อี เอส ซี ออกนะคะ จากนั้นนะคะกด เอฟ หนึ่ง ค่ะ File Manage นะคะ ให้เรานะคะกดไปที่ เอฟ สอง List ค่ะ เลือกไฟล์นะคะที่เราบันทึกไว้ค่ะ จากนั้นกด เอฟ สาม นะคะ Search ค่ะ เอฟ หนึ่ง Coordinate นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะค่าพิกัดนะคะที่เราตั้งไว้ในคอมนะคะ ก็จะอยู่ในกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ